สำหรับแฟนบาร์เซโลนาตอนนี้ขวัญลามาเซียมี ไลน์แอดแล้วนะครับ เพียงแค่พิมพ์ แอท เค ดับเบิลยู เอ เอ็น เอฟ ซี บี แอท ขวัญ เอฟ ซี บี สมาชิกกว่า หนึ่งหมื่น คนเข้ามาพูดคุยกันแบบสดๆ เรียลไทม์ผ่านในช่องแชทอย่าลืมแอดมานะครับ ส่วนใครที่เป็นคอบอลแฟนพันธุ์แท้ ชอบการฟันธงสกอร์ การวิเคราะห์ฟุตบอลคู่เด็ดคู่ดังทั่วโลก ผมก็มีกลุ่ม Exclusive เอาไว้รองรับตรงส่วนนี้ด้วย อย่าลืมแอดเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ สวัสดีครับทุกคนใน channel ขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ เจอกันวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาติดตามข่าวสารกันนะครับ เมื่อคืนก่อนนอนก็นั่งไล่เช็คข่าวคิดว่าเช้าวันนี้ก็คงไม่ได้มีข่าวใหญ่อะไรนะ ปรากฏว่าไม่ใช่แบบนั้นครับ มีการประชุมลับร่วมกันระหว่างโจน ลาปอร์ต้าประธานสโมสรบาร์เซโลนากับมิโนไลโอล่าซูเปอร์เอเย่นคนดังนะครับ ก็เกี่ยวกับดีลที่เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของบาร์ซ่าในช่วงซัมเมอร์นั่นก็คือเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ครับก็ไม่ได้มีแค่ฮาแลนด์คนเดียวนะ พูดคุยไปถึงหลายดีลด้วย เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันครับว่าไลโอล่าเนี่ยเขาดูแลนักเตะอยู่หลายคนนะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเรื่องนี้กัน แล้วก็มาจากสื่อระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงเนี่ยต่างๆ ก็ออกมา confirm ข้อมูลด้วยนะครับ มีดีลต่างอื่นๆอีกนะ นอกเหนือจากฮาแลนด์ก็มีอันเดสคริสเตนเซนครับแนวรับจากเชลซีเนี่ยอัปเดตเพิ่มเติม มีชื่อของคาริดูคูลิบาลี่ครับที่ถูกจับมาโยงด้วย แล้วก็มีบทวิเคราะห์นะนักเตะสี่คนที่โชว์ฟอร์มได้ดีอีกครั้งนับตั้งแต่ที่ชาบีเอเนเดสเข้ามาคุมทีมนะครับ ก็มีบุสเกตมาฝากนะเขาวางแผนเอาไว้แล้วว่าเขาอยากจะไปแขวนสตั๊ดที่เมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริกาหลังจากที่อำลาบาร์ซ่าแล้วนะครับ ก็วันนี้ข่าวถือว่าเยอะเลยทีเดียว ยังไงฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ให้กันเหมือนเดิมด้วยก่อนอื่นเนี่ยขอบคุณผู้สนับสนุนก่อน ใครที่ปวดหลังปวดเอวปวดเข่าแนะนำยาแก้ปวดเมื่อย ตากระเบนเหน็บสั่งซื้อในช่องทางออนไลน์ที่ขึ้นบนหน้าจอ ยาธาตุจอมทองแก้กรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อย ยาถ่าย หนึ่ง สอง สาม ขับลมในกระเพาะถ่ายน้ำเหลืองเสีย ลดไขมันใช้แทนยาลดน้ำหนักและกู๊ดบายสิบเก้า สมุนไพรธรรมชาติเสริมภูมิคุ้มกันต้านเชื้อไวรัส มีส่วนผสมของกระชายขาวและถั่งเช่า สั่งซื้อในช่องทางเดียวกันส่วนใครอยากเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ก็สามารถ donate มาได้ที่ True Money Wallet เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้ ใครที่ donate เข้ามาก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับ เรื่องแรกของเราครับ มาดูกันที่ผลการจับสลากประกบคู่ศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายก็มีขึ้นในช่วงค่ำวานนี้ ปรากฏบาร์ซ่าครับจะเจอกับกาลาตาซารายทีมดังจากตุรกีก็เตะ สอง นัด วันที่ สิบ มีนาคมครับ เตะที่คัมป์นูก่อนในเวลาตีสาม แล้วก็วันที่ สิบเจ็ด มีนาคมจะไปเตะกันที่บ้านของกาลาตาสลายในตุรกีนะครับ ในเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาที ก็ถือว่าพอจะหายใจหายคอได้คล่องหน่อย แล้วก็รอบนี้เนี่ยมีทีมที่ ชื่อชั้น ดังๆตัดกันเองด้วย อย่างเวสต์แฮมก็จะเจอกับเซบีย่านะครับ แล้วก็เราก็หลีกเลี่ยงพวกไลซิก พวกลียง พวกอะไรแบบนี้ได้นะ การาเนี่ยก็ถือว่าเป็นแบบ ทีมทีมที่ดีแหละ แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบระดับแล้วล่ะ เราก็น่าจะเอาชนะได้ถ้าเกิดว่าเล่นตามฟอร์มของตัวเองนะครับ ก็เจอกับกาลาตาสลาย เราจะได้พบกับผู้เล่นของบาร์ซ่าหลายคนครับ หนึ่งในนั้นเนี่ยคืออินากี้เปนย่าผู้รักษาประตูจากศูนย์ฝึกลามาเซียที่เราเนี่ยปล่อยไปให้กับทางกาลาเนี่ยยืมใช้งานในฤดูกาลนี้ แล้วเปนย่าเนี่ยลงสนามเป็นตัวจริงแทบจะทุกนัดด้วยนะ แถมโชว์ผลงานดีมีแบบลูกเซฟนะจนแฟนๆกาลาเนี่ยก็ค่อนข้างชื่นชอบกันเลยทีเดียว แล้วก็อีกหนึ่งคนครับก็คืออาดาตูรานในวัย สามสิบห้า ปี ตอนนี้นี่โอ้โหรูปร่างนะก็เปลี่ยนไปจากตอนวัยพีคๆพอสมควรเลยนะก็เป็นช่วงปลายอาชีพของเขานะครับไปอยู่ตุรกีนี่ก็โอ้โห กิตติศัพท์เยอะแยะมากมายนะมีไปสร้างลงสร้างเรื่องเต็มไปหมดเลยนะครับก็เดี๋ยวจะพบกันนะรอติดตามได้นะบาซ่ากับกาลาตาสลายนะครับ ทีนี้มาดูข่าวใหญ่ของเรากันหน่อยครับก็เป็นการรายงานจุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากไมค์เวอร์ไวส์เป็นผู้สื่อข่าว tier หนึ่งของสื่อเดอะเทเลกราฟนะเป็นสื่อดัชนะครับเขาออกมารายงานครับบอกว่าโจนลาปอร์ต้าได้มีการเข้าประชุมแบบลับๆร่วมกับมิโนไรโอล่าซูเปอร์เอเย่นคนดังที่โมนาโกแน่นอนครับว่าประเด็นหลักๆสำคัญเนี่ยคือการพูดคุยหารือ เกี่ยวกับดีลของเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ครับแล้วก็มีจอร์ดี้คลัฟนะซึ่งรับหน้าที่เป็นผู้อำนวยการนะผู้ช่วยของสโมสรบาร์ซ่าเนี่ยเข้าร่วมประชุมด้วยนอกเหนือจากในดีลของฮาแลนด์ครับบาร์ซ่าเนี่ยได้ มีการพูดถึง มาซาอุย นะอีกคนนึงครับแบ็คขวาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมซึ่งมาซาอุยเนี่ยจะหมดสัญญากับทีมหลังจากจบฤดูกาลนี้นะเป็นการเซ็นฟรีแบบที่ไม่เสียค่าตัว ซึ่งข่าวนี้เนี่ยก็ได้รับการ confirm จากฟาบริซิโอโรมาโน่ครับบอกว่าทั้งสองฝ่ายมีการพูดคุยกันจริงๆอ่านะมีการพูดคุยกันจริงๆตั้งแต่เมื่อวันที่สิบหกกุมภาพันธ์เนี่ยคุยกันไปแล้วนะแล้วก็มีการพูดคุยกันอีกรอบหนึ่งนะหลังจากที่จบเกมยูโรปาลีกด้วยเท่ากับว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ไรโอล่ากับลาปอต้าประชุมร่วมกันถึงสองครั้งเลยทีเดียวนะครับเขาบอกว่าลาปอต้าเนี่ยต้องการที่จะมั่นใจว่าจะสามารถปิดดีลฮาแลนด์ได้แม้ว่านักเตะเนี่ยจะได้รับความสนใจจากหลายสโมสรไม่ว่าจะเป็นแมนซิตี้และเรอัลมาดริดนะแต่ว่า เป็นจุดประสงค์หลักของไลโอล่าครับที่ต้องการอยากจะเห็นนักเตะเนี่ยได้ย้ายเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรแล้วก็อยากจะให้ฮาแลนด์นะเหมือนกับเป็นผู้นำในโปรเจกต์การสร้างทีมใหม่ครับ เอ่อไลโอล่าเนี่ยเรียกร้องนะค่าเหนื่อยของนักเตะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านยูโรต่อปีซึ่งจริงๆก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่า ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านเนี่ย เอ่อเฉลี่ยออกมามันก็ตกประมาณสัปดาห์ละ ห้าแสน ยูโรซึ่ง ก็เป็นจำนวนเยอะครับแต่ว่าด้วยระดับของตัวฮาแลนด์เองเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาไม่ เรียกร้องในจำนวนเท่านี้มันก็ไม่ได้สมกับฝีเท้าของเขาอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่เข้าใจได้คือผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องค่าเหนื่อยนะถ้าเราพร้อมจะจ่ายให้กับนักเตะเนี่ย แล้วเขาทำผลงานได้ดีจริงๆอ่ะมันก็คือสิ่งที่เขาสมควรจะได้เหมือนกับตอนที่เมสซี่ได้ในระดับแบบหนึ่งล้านยูโรต่อสัปดาห์เราก็ไม่ได้ไป ไปซีเรียสอะไรเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เขาสมควรจะได้รับนักเตะที่เก่งเขาก็ต้องได้ค่าตอบแทนที่สูงตามไปด้วยอันนี้มันก็เป็นวัฏจักรของโลกฟุตบอล อันนี้คือดีลแรกนะครับส่วนค่าฉีกสัญญาก็ทราบกันอยู่แล้วอยู่ที่เจ็ดสิบห้าล้านยูโร นอกเหนือจากฮาแลนด์ครับก็มีมาซาอุยนะที่บาร์ซ่าเนี่ยก็พูดคุยด้วยทั้งสองคน นะครับมาซาอุยเนี่ยก็ มีความประสงค์ชัดเจนแล้วว่าเขาอยากจะย้ายออกจากอาแจ็กซ์นะเพื่อเพื่อเป็นการเปิดประสบการณ์ของตัวเองเพราะว่าเขาอยู่กับอาแจ็กซ์เนี่ยมานานหลายปีแล้วบาร์ซ่าก็เป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางที่ตัวของนักเตะให้ความสนใจ คือในเคสของมาซาอุยเนี่ยเรา เราต้องมองเอาไว้ด้วยสำหรับผู้เล่นในตำแหน่งแบ็คนะครับเพราะว่าเรายังไม่ชัวร์ว่าดานิเอลเวสจะต่อสัญญาหรือเปล่าเพราะว่าเราเซ็นสัญญาระยะสั้นแล้วก็ เซจิโรเบโตเนี่ยก็มีโอกาสที่จะย้ายทีมสูงดังนั้น ถ้าเกิด เราปล่อยผู้เล่นที่ไม่ได้อยู่ในแผนออกไปเนี่ยเราก็จะเหลือเซจินโยเดสแล้วก็เหลือออสการ์มินเกซ่าสองคนที่เอาไว้ใช้งานในแบ็คขวามันก็อาจจะต้องเสริมเพิ่มเติมเข้ามาด้วยแล้วระดับของมาซาอุยเนี่ยก็สามารถเอามาแล้วเป็นตัวจริงได้ นะครับนี่คือหลักๆที่สื่อรายงาน นะก็อย่างที่ผมบอกว่าบาร์ซ่าเนี่ยเป็นทีมเต็ง นะในดีลของฮาแลนด์ครับแต่ว่าแฟนทีมอื่นเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเพราะว่าเขาเขามองว่าเราเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของสภาพทางการเงิน นะแต่ก็เรื่องของ salary cap หรือว่าเพดานค่าเหนื่อยเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นหลังจบฤดูกาลนี้เพราะว่าเอ่อไอเรื่องของรายได้ที่เข้าสู่สโมสรมันก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นอันนี้ผมก็เคยเล่าไปแล้วส่วนค่าฉีกสัญญาเจ็ดสิบห้าล้านยูโรมันก็มีเงินจากหลายส่วนครับไม่ว่าจะเป็นค่าตัวของอองตวนกรีซมันนะเอ่อเงินค่าตัวของฟิลิเป้คูตินโญ่สองคนนี้ก็เกือบจะครบเจ็ดสิบห้าล้านยูโรไหนจะเป็นการขายนักเตะ เพิ่มเติมนะเชื่อว่าเดี๋ยวจะต้องมีดีลขาออกเนี่ยอีกหลายคนแน่นอน นะครับก็ติดตามกันอย่างใกล้ชิดครับตอนนี้ฮาแลนด์เนี่ยก็ถูกจับมาโยงกับบาร์ซ่า อย่างอย่างเป็นทางการแล้วมันไม่ใช่แค่ข่าวลือแล้วอะครับมันเป็นข่าวจริงครับดังนั้นเนี่ยแฟนๆบาร์ซ่า ก็ต้องติดตามดูนะบางคนอาจจะไม่อยากได้หรือบางคนอาจจะอยากได้ก็แล้วแต่เอ่อแล้วแต่บุคคลนะมันอาจจะคิดไม่เหมือนกันแต่ว่าถ้าได้มาจริงๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเสริมที่ตรงจุดนะเพราะว่าเราต้องการที่จะได้ศูนย์หน้าระดับชั้นชั้นนำเพื่อเอาเข้ามาผลิตสกอร์ นะครับถ้าเกิดได้ฮาแลนด์จริงๆเนี่ยเมมฟิสเดอปายอาจจะไม่ได้ไปต่อมาร์ตินเบรดเวดลุคเดยองพวกเนี้ยก็คงจะย้ายทั้งหมด นะแต่ว่าดูดูแววของโอบามายองแล้วผมผมคิดว่าโอบามายองอาจจะได้อยู่ นะครับ นี่คือข่าวที่เกิดขึ้น นะ หลังจบเกมนาโปลีครับทางลาปอต้าเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อด้วยนะเขาก็ถูกถาม เรื่องของฮาแลนด์นี่แหละลาปอต้าบอกว่า ในตลาดหน้าหนาวเนี่ยเราทำได้ดีมากๆความคิดของเรานั่นก็คือการทำให้มันดียิ่งขึ้นในตลาดช่วงซัมเมอร์ผมยังบอกไม่ได้ว่าแนวทางการเสริมทัพของบาร์ซ่าเนี่ยมันจะไปในทิศทางไหนแต่ผมยืนยันได้ว่ามันจะต้องดีกว่าตลาดหน้าหนาวแน่นอนนะครับดีลที่บาร์ซ่าเซ็นเข้ามาในช่วงตลาดเดือนมกราคมสี่คนเนี่ยก็ถือว่ามี Impact กับทีมค่อนข้างสูงจนถึงตอนนี้นะครับทั้งสี่คนเนี่ยทำรวมกันไปแล้วเจ็ดประตูกับเก้าแอสซิสต์โอ้โหก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าพึงพอใจ นะครับแต่ว่า คนที่แฟนๆยังมองข้ามคือเฟรันตอเรสทั้งๆที่เฟรันเนี่ยทำไปหนึ่งประตูกับสามแอสซิสต์แล้วนะ ในลาลิก้าสองแอสซิสต์กับในยูโรปาลีกเนี่ยอีกหนึ่งประตูกับหนึ่งแอสซิสต์แต่ว่าก็เข้าใจความรู้สึกแฟนบอลเพราะว่า เรียกร้องเรียกร้องความต้องการจากเฟรันค่อนข้างเยอะคืออยากจะได้อะไรจากตัวนักเตะมากกว่านี้ด้วยจำนวนค่าตัวของเขานะหกสิบห้าล้านยูโรเนี่ยเราก็อยากจะได้เห็นเฟรันที่มันฟอร์มแจ่มกว่านี้ฟอร์มดีกว่านี้อันนี้ก็เป็นสิ่งเข้าใจได้แต่ว่าอย่างที่ผมบอกครับทุกอย่างมันต้องมันต้องให้เวลาเขาครับ จะมาแบบปุบปับแล้วให้เขาเล่นดีเลยมันก็มันก็คงไม่ใช่นะแต่ตอนนี้เนี่ยถามว่าน่าผิดหวังไหมมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นครับเจ็ดประตู เก้าแอสซิสต์จากสี่คนเนี่ยมาจากเฟรันหนึ่งประตูสามแอสซิสต์ นะครับ อ่ะทีนี้ครับเรามาดู เรื่องของอันเดสคริสเตนเซนกันต่อนะก็มีการรายงานจากสื่อหลายๆเจ้าเอาเริ่มจาก Daily Mail ก่อน Daily Mail เนี่ยบอกว่าคริสเตนเซนจะไม่ย้ายไปเล่นให้กับทีมที่อยู่ในพรีเมียร์ลีกเพราะว่าเขาเนี่ยค่อนข้างให้ความเคารพต่อเชลซีตอนนี้มีสองสโมสรครับที่ต้องแย่งตัวกันนั่นคือบาร์เซโลนาแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกเป็นการเซ็นฟรีแบบไม่มีค่าตัวนะเนื่องจากนักเตะก็เหมือนจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับเชลซีนะครับจุดเริ่มต้นของข่าวมีการ confirm จากฟอเรียนเพตเทนเบิร์กกับผู้สื่อข่าวของสกายสปอร์ตเยอรมนีเขาบอกว่าตอนนี้เชลซีเนี่ยมีความรู้สึกว่าตัวของคริสเตนเซนจะย้ายไปอยู่กับบาร์ซ่าในช่วงซัมเมอร์มีเพื่อนหลายคนเนี่ยเริ่มรับรู้ถึงเรื่องนี้แล้ว นักเตะเนี่ยจะไม่ทำการต่อสัญญาฉบับใหม่ครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยโอกาสในการจะย้ายไปอยู่กับบาเยิร์นยังเป็นไปได้นะแต่ว่าเออเหมือนกับมีการพูดคุยกับทางฝั่งของบาร์ซ่ามากกว่านะการเจรจาเนี่ยยังคงดำเนินต่อไป มาเตโอโมเรโตครับก็ ระบุบอกว่าเส้นทางยังไม่ปิดนะข่าวกับบาร์ซ่าเนี่ยยังไม่ confirm ว่าเออ เป็นเพียงทีมเดียวที่มีลุ้นยังคงเปิดโอกาสเปิดประตูอยู่บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยก็ยังเป็นไปได้นะครับการเสริมคริสเตนเซ่นเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่บาร์ซ่าก็ให้ความใส่ใจพอสมควรเนื่องจากนักเตะนะมีเอ่อเรื่องของ เหมาะกับระบบการเล่นหลังสามซึ่งก็ ชาบีเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนการเล่นหลังสามบ้างในบางครั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นการเสริมเพื่อแท็กติกให้มันมีความยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นแล้วก็ฟอร์มการเล่นของคริสเตนเซนเองนะครับในฤดูกาลนี้เนี่ยตั้งแต่ที่โทมัสทูเคิลเข้ามาคุมทีมเขาก็ถือว่าเป็นตัวหลักของเชลซีมาตลอดลงเล่นอย่างต่อเนื่องนะเคียงข้างกับรูดิเกอร์แล้วก็เตียโกซิลวา ก็ถือว่าเป็นการเสริมทัพที่ไม่ได้มีอะไรเสียหายครับเพราะว่าเซ็นฟรีไม่มีค่าตัวนะถือว่าเป็น ตัวเลือกที่น่าสนใจแต่ก็เดี๋ยวรอบทสรุปอีกทีหนึ่งนะว่าเราจะไปแย่งกับบาเยิร์นมิวนิกได้มากขนาดไหนเพราะว่าบาเยิร์นเขาก็ต้องการเหมือนกันเขาเสียทางนิคาซูเล่ไปนะเขาก็ต้องการจะหาคนเข้าไปทดแทนตรงส่วนนี้ นะครับ แต่ว่านี่แหละมีอยู่สองทีมที่เป็นตัวเลือกนะ ไม่บาร์ซ่าก็บาเยิร์นนะครับ กองหลังอีกคนหนึ่งครับที่ปรากฏชื่อขึ้นมาถูกโยงกับบาร์ซ่าคือคาริดูคูลิบาลีครับ เป็นการรายงานจากกาตาลุญญาเรดิโอนะแบบสดๆร้อนๆเลยครับ หลังจบเกมที่บาร์ซ่าชนะนาโปลีเนี่ยสื่อก็รายงานครับบอกว่าบาร์ซ่าสนใจในตัวของคูลิบาลีครับ คือมีข่าวย้ายทีมมาแบบเป็น สี่ห้า ปีตั้งแต่สมัยวัยพีคอะตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก จนกระทั่งตอนนี้ สามสิบ ปีแล้วก็ยังไม่ได้ย้ายทีมสักทีหนึ่งนะครับ เอ่อด้วยสัญญาของตัวคูลิบาลีครับเขาเอ่อเหลือกับนาโปลีเนี่ยจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม เท่ากับในช่วงซัมเมอร์นี้สัญญาของเขาจะเหลือปีสุดท้าย ค่าตัวมันก็น่าจะถูกลงมา แต่บาร์ซ่าจะเอาจริงหรอ อันนี้ผมยังไม่ค่อยไม่ค่อยเชื่อสักเท่าไหร่นะครับ คือสองเลกที่เราเจอกับนาโปลีเนี่ยเราก็ได้ได้เห็นความสามารถของคูลิบาลีนั่นแหละ เขาก็ยังถือว่าเป็นกองหลังที่ที่ทำได้ดีในระดับหนึ่งนะ แต่ผมรู้สึกว่ากับผู้เล่นที่อายุ สามสิบอะถ้าต้องไปลงทุนระดับ สามสิบสี่สิบ ล้านยูโรเนี่ยมันมันก็ไม่เหมาะไม่ควรแล้วอะมันเอาไปลงทุนกับดีลอื่นดีกว่า อันเนี้ยยังให้ฟังหูไว้หูก่อน เพราะว่านอกเหนือจากกาตาลุญญาเรดิโอผมยังไม่เห็นสื่อไหนเล่นข่าวคูลิบาลีกับบาร์ซ่าเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูบทความตัวนี้กันหน่อยครับ สี่ นักเตะที่กลับมาทำผลงานได้ดีอีกครั้ง นับตั้งแต่ที่ชาบีเอร์นันเดสเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมมีใครกันบ้าง คนแรกครับคือจอร์ดี้อัลบาครับ ตั้งแต่ที่ชาบีเข้ามาคุมบาร์ซ่าเนี่ยอัลบา นะก็เป็นอีกหนึ่งคนที่โดนเสียงวิพากษ์วิจารณ์ อย่างหนัก แต่สถิติไม่เคยโกหกนะครับฤดูกาลนี้ไม่มีกองหลังลาลิก้าคนไหนครับที่ทำแอสซิสต์ได้มากกว่าอัลบาที่ หก ครั้ง นำเป็นดาวแอสซิสต์ในลีกอยู่ณตอนนี้ นอกเหนือจากนั้นครับการมีส่วนร่วมกับประตูอัลบาเนี่ยนะมีส่วนร่วมกับประตูของบาร์ซ่าไปแล้วทั้งหมด สิบ ลูกครับในทุกรายการ สอง ประตูกับ แปด แอสซิสต์ถือว่าเป็นแบ็กซ้ายที่ฟอร์มดีสุดของลาลิก้าในตอนนี้เลยก็ว่าได้ นี่คือคนแรก คนที่สองคือเคราดปิเก้ครับ ก็ช่วงซัมเมอร์ช่วงต้นซีซั่นเนี่ยมีอาการบาดเจ็บ แต่พอชาบีเข้ามาเนี่ยปิเก้ก็ไม่ได้บาดเจ็บอีกเลย ลงเล่นตลอด สิบเจ็ด เกมนะของชาบี แล้วก็เป็นกองหลังที่โดนคู่แข่งเลี้ยงผ่านน้อยที่สุดในลาลิก้าสเปน ทั้งๆที่อายุเนี่ย สามสิบห้า ปีเข้าไปแล้วในเกมกับนาโปลีก็แสดงให้เห็นว่าสามารถเป็นกองหลังที่ทำประตูให้กับทีมได้ ปีเก้เป็นอีกหนึ่งคนที่ ความรู้สึกแฟนบอลเนี่ยอาจจะแบบมองข้าม นะเพราะว่าและบางคนอาจจะแบบมีอคติกับตัวของปิเก้แต่ว่าฤดูกาลนี้เนี่ย ในช่วงตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นมาปิเก้ทำได้ดีมากนะครับแล้วก็เราได้เห็นเรื่องของการมี passion การสั่งการการ organize เกมรับต่างๆซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นของเขาอยู่แล้ว ในวัย สามสิบห้า ปีนะ คนที่สามครับคือเซจินโยเดส ในบทวิเคราะห์เนี่ยบอกว่าชาบี บอกว่าเดสไม่ดีพอตอนที่เข้ามาเป็นผู้จัดการทีมแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยบาร์ซ่ามีข่าวว่าจะขายเขาแล้วเพื่อไปหาแบ็คขวาคนใหม่ด้วยแต่ ความเปลี่ยนแปลงมันก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วครับเดสเริ่มกลับมาเล่นได้ดีเริ่มปรับตัวเข้ากับระบบวิธีการเล่นของชาบีได้แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง สองถึงสาม เกมที่เขาได้ลงเล่นแทนดานิเอลเวสที่ติดโทษแบน นะครับในเกมกับบาเลนเซียเดสเล่นได้เยี่ยมแล้วก็สานต่อฟอร์มในเกมกับนาโปลีก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนคนสุดท้ายที่ไม่พูดถึงไม่ได้นั่นก็คือแฟรงกี้เดยองครับ เดยองเนี่ยเป็นคนที่โดนวิจารณ์อย่างหนักที่สุดของบาร์ซ่าในช่วงครึ่งฤดูกาลก็ว่าได้ แต่ถ้าใครได้เห็นเขาเล่นในเกมกับนาโปลีซึ่งเจ้าตัวได้ Man of the Match เนี่ยโอ้โหนะทุกคนจะปรบมือให้ครับแล้วก็ตัวของชาบีเนี่ยเริ่ม นะเริ่มได้เดยองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดเนี่ยกลับคืนมาแล้ว หลังจบเกมชนะนาโปลีครับชาบีพูดไปถึงเดยองเขาบอกว่าเดยองเนี่ยโอ้โหเล่นได้อย่างน่าตื่นตาตื่นใจ เขาเนี่ยคืออัจฉริยะเขาทำได้ยอดเยี่ยมจริงๆผมไม่เคยเห็นนักเตะคนไหนที่วิจารณ์ฟอร์มตัวเองเนี่ยได้มากเท่ากับเดยองเขาเป็นคนที่เรียกร้องอะไรจากตัวเองเนี่ยมากมากเยอะมากๆตอนแรกเนี่ยเขายังไม่เข้าใจในสิ่งที่เราต้องการจากตัวเขาแต่ตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่าเขาคือผู้เล่นคนสำคัญของเราเป็นกองกลางที่มีอิสระในการเล่นแล้วก็ช่วยเขาเนี่ยได้พัฒนามากยิ่งขึ้น อย่างที่ผมพูดไปในหลังเกมนะครับคือด้วยการที่ชาบีเป็นมิดฟิลด์มาก่อนเขารู้ว่าเขาต้องใส่อะไรไปในตัวของเดยองบ้างแล้วตอนนี้ ไอ้ระบบความคิดน่ะชาบีเหมือนกับกำลังพยายามทำให้ เดยองรู้สึกว่าเขาสามารถทำในแบบเดียวกับที่ชาบีเคยทำสมัยเป็นนักเตะได้มีการใส่เรื่องของการพาบอลไปข้างหน้าการหมุนตัวนะการ turn บอล แล้วก็เพิ่มทักษะในเรื่องของการยิงประตูนะครับลูกยิงใส่นาโปลีเนี่ยได้รับการโหวตให้เป็นประตูที่สวยที่สุดในสัปดาห์ที่ผ่านมาของศึกยูโรปาลีกด้วย นะครับก็ถือว่า พัฒนาขึ้นแล้วก็ขอให้รักษาฟอร์มแบบนี้ต่อไป นะครับ มาปิดท้ายกันที่เรื่องของเซคิโอ บุสเกตนะก็เป็นการรายงานจากชาบีกัมโปสนักข่าวที่มีความน่าเชื่อถือของเอ่อสเปนเขาบอกว่าบุสเกตเนี่ย วางแผนเอาไว้แล้วว่าเขาต้องการที่จะไปแขวนสตั๊ดของตัวเองครับที่เมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐนะ ในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็คือจะอยู่กับบาร์ซ่าต่อไปเนี่ยอีกหนึ่งฤดูกาลเป็นอย่างน้อย นะแล้วก็จะย้ายไปอยู่ในเมเจอร์ลีกทีมที่ มีข่าวเชื่อมโยงเนี่ยคืออินเตอร์ไมอามี่ครับทีมของเดวิดเบคแฮมนะที่สนใจจะได้ตัวบูสเกตเนี่ยตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่แล้วมีการติดต่อเข้ามาจริงๆนะฟาบริซิโอโรมาโน่เนี่ยก็ confirm นะครับว่า เอ่อเมเจอร์ลีกเนี่ยอยากจะได้บูสเกตตั้งแต่ปีก่อนตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วแต่ว่าตัวนักเตะเนี่ยปฏิเสธข้อเสนอครับเพราะว่าเขาต้องการอยู่กับบาร์ซ่าต่อไป แต่ถ้าเกิดว่าถึงเวลาที่มันต้องแยกทางกันแล้วเนี่ยบูสเกตเขาก็อยากจะไปแขวนสตั๊ดที่นู่นนะที่อินเตอร์ไมอามี่สื่อบางเจ้า บอกถึงขนาดที่ว่าบูสเกตเนี่ยต้องการไปพร้อมกับเลโอเนลเมสซี่แล้วก็หลุยส์โซเลส ก็คือไปเล่นให้กับอินเตอร์ไมอามี่ในช่วงแบบบั้นปลายอาชีพก่อนที่จะแขวนสตั๊ดยกกระบี่ไปพร้อมกันคือถ้าย้ายแบบนั้นจริงๆเนี่ยแฟนๆบาร์ซ่าต้องต้องต้องไปติดตามดูอินเตอร์ไมอามี่แล้วนะต้องไปตามดูแบบทุกนัดให้กำลังใจนะครับก็ เรามีตัวแทนที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้วในตำแหน่งของบูสเกตนะนั่นก็คือแฟรงกี้เดยองทำได้นิโก้กอนซาเลสเล่นได้แต่ผมก็ยังรู้สึกว่าถ้าเราเสียบูสเกตไปจริงๆเนี่ย นะครับมันก็อาจจะต้องหาคนเข้ามาเพิ่มนะที่มีอาจจะยังไม่พอนะครับก็ถือว่าเป็นคนที่ จะใช้คำว่ายังไงอ่ะผู้ปิดทองหลังพระจริงๆบางทียังไม่พอด้วยซ้ำนะครับกับกับความเป็นบูสเกตอ่ะผมว่าเขามีความสำคัญในแบบที่หลายคนอาจจะมองข้ามแต่ถ้าเกิดเราดูความสำเร็จในช่วงที่ผ่านมาทุกๆหน้าของความสำเร็จอ่ะนับตั้งแต่ที่บูสเกตขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่เขามีส่วนร่วมทั้งสิ้นแล้วเขาก็เป็นคนหนึ่งที่ได้รับการยกย่อง น้อยในช่วงที่ผ่านมาแต่ถ้าเกิดในเอาเฉพาะในวงการฟุตบอลเนี่ยบุคลากรหรือว่านักเตะด้วยกันเองโค้ชสตาฟต่างๆเขาจะชื่นชมบูสเกตมากๆนะครับถ้าจนต้องถึงเวลาที่อำลาทีมจริงๆเนี่ยมันก็คงเป็นวันที่ แฟนๆรู้สึกเสียใจไม่น้อยเลยทีเดียว นะครับ นี่คือข่าวที่เอามาฝากในวันนี้ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ให้กันด้วยครับแล้วก็กลับมาติดตามกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ